ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ ปตทสามพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Monday Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ อยู่กับคุณณัฐิประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ภาพบรรยากาศการลงทุนนะคะดูดีเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนะคะแล้วก็กลับมาทรุดตัวลงอีกครั้งละค่ะหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมานะคะประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคุณโจไบเดนระบุบอกว่าไม่ว่าจะเจอโอไมครอนเขาก็จะไม่มีการล็อกดาวน์เมืองกลับไปอีกแล้วนะคะแต่ว่าพอภาพของการฟื้นตัวกลับคืนมาวันนี้มีข่าวใหม่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนที่อาจจะสู้โอไมครอนไม่ได้ส่งผลทำให้มีแรงเทขายทั่วโลกเลยนะคะไล่ลงมาตั้งแต่ตลาดเอเชียในบ้านเรานะคะต่อเนื่องมายุโรปแล้วก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ต่อเนื่องมาจนถึงค่ำคืนวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้ปรับตัวลดลงไปปิดตลาด ยี่สิบเอ็ด จุดเลยนะคะ นักลงทุนต่างชาติยังคงเทขายกันอยู่ค่ะ และขณะเดียวกันหลากหลายประเทศเริ่มเจอแล้วนะคะ ผู้ติดเชื้อโอไมครอนเป็นคนแรก
อืม ค่ะ
ของประเทศไทยเองวันนี้สบคออกมาชี้แจงนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรียังไม่ได้มีความคิดนะคะที่จะมีการล็อกดาวน์กันอีกรอบหนึ่งเพื่อสกัดการแพร่ระบาดของโอไมครอนกันด้วยค่ะ
อืม ค่ะวันนี้ตลาดหุ้นไทยถูกเทขายนะคะต่างชาติเนี่ย สามพันหกร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเรามารอประเมินสถานการณ์กันด้วยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะมาดูข่าวที่ถือว่าเป็นข่าวถล่มตลาดนะคะส่งผลทำให้นักลงทุนนั้นเกิดความวิตกกังวลขึ้นมาอีกระลอกหลังจากที่เราค้นพบนะคะเจ้าเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่มีการกลายพันธุ์จากสายพันธุ์เดิมโอไมครอนในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้มีแรงเทขายอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการ
ค่ะ
rebound กลับเป็นบางช่วงบางตอนนะคะปรากฏว่าวันนี้เนี่ยมีการเปิดเผยถึงประสิทธิภาพของตัววัคซีนที่มีอยู่เดิมโดยโมเดอร์นาระบุบอกว่าไอ้เจ้าตัววัคซีนที่มีอยู่เดิมเนี่ยสงสัยว่าจะสามารถสู้กับโควิดโอไมครอนได้ค่อนข้างน้อยนะคะและกว่าจะค้นพบตัวใหม่ที่จะเข้ามามีประสิทธิภาพในการยับยั้งหรือจัดการได้เนี่ยน่าจะปีหน้าเลยทีเดียวละค่ะโดยทางด้านของนายสเตฟานบันเซลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทโมเดอร์นาอิงค์เปิดเผยกับหนังสือพิมพ์ Financial Times ในวันนี้ว่าวัคซีนที่มีอยู่ในปัจจุบันมีประสิทธิภาพลดลงเมื่อใช้ในการป้องกันโอไมครอนโดยสำทับว่าบรรดาบริษัทเวชภัณฑ์อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหลายเดือนนะคะถึงจะสามารถผลิตวัคซีนป้องกันสายพันธุ์นี้ได้อย่างเพียงพอ โดยการที่ไวรัสสายพันธุ์โอไมครอนที่มีการกลายพันธุ์สูงมากในส่วนของโปรตีนหนามหรือว่าสไปค์โปรตีนและการที่ไวรัสสายพันธุ์ดังกล่าวนั้นแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในแอฟริกาใต้ทำให้ผู้ผลิตวัคซีนต่างๆจำเป็นต้องมีการปรับสูตรวัคซีนในปีหน้าละค่ะซึ่งก็สร้างความวิตกกังวลนะคะหลายๆคนนะคะทีนี้เราไปดูบ้างนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีอาการรุนแรงมากแค่ไหนแพทย์ในแอฟริกาใต้นะคะโดยทางด้านของดรแองเจลีโคซีนะคะประธานสมาคมการแพทย์แห่งแอฟริกาใต้ซึ่งเป็นคนแรกที่ส่งสัญญาณเตือนเกี่ยวกับเจ้าไวรัสตัวนี้เปิดเผยกับสำนักข่าว บี บี ซี ว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโอไมครอนอาการโรคไม่รุนแรงจากการสังเกตอาการตั้งแต่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาแทบไม่มีอะไรแตกต่างจากผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าซึ่งเป็นสายพันธุ์หลักที่ก่อให้เกิดการระบาดทั่วโลกนะคะพร้อมกันนี้เองดรเองก็ระบุนะบอกว่าผู้ป่วยรายอื่นๆที่ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์นี้ก็มีอาการไม่รุนแรงมากค่ะและเพื่อนร่วมงานของเธอก็พบในกรณีดังกล่าวเช่นเดียวกันค่ะ
เขาบอกว่าอาจจะต้องรอระยะเวลาสักสัปดาห์หนึ่งนะคะที่เราอาจจะมีการพิจารณากันได้ว่าในส่วนของตัวเจ้าไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยจะมีปฏิกิริยาอย่างไรหรือว่ามีความรุนแรงอย่างไรกันบ้างแต่แน่นอนในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจยอมรับว่าน่าจะมีผลกระทบด้วยนะคะอย่างล่าสุดค่ะทางด้านของประธานเฟดเขามีการออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันนะคะวิกฤตในเรื่องของโควิด
อืม
สิบเก้า ตัวโอไมครอนตรงนี้แหละค่ะก็น่าจะมีผลกระทบแล้วก็อาจจะทำให้ความเสี่ยงเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นอาจจะเป็นขาลงลงไปอีกด้วยค่ะโดยทางด้านของคุณเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะมีการออกมาระบุความกังวลต่อจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เร่งตัวสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะพร้อมกับการพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนนะคะกลายเป็นปัจจัยกดดันการจ้างงานและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของสหรัฐให้กลับมาเผชิญความเสี่ยงขาลงและเพิ่มความไม่แน่นอนให้กับสถานการณ์เงินเฟ้อของสหรัฐด้วยค่ะทำให้ประชาชนไม่เต็มใจนะคะที่จะกลับไปทำงานในออฟฟิศส่งผลให้ตลาดแรงงานชะลอตัวเพิ่มความกดดันต่อปัญหาห่วงโซ่อุปทานที่มีความตึงเครียดมากขึ้นโดยคุณเจอโรมพาเวลนะคะเขาได้มีการกล่าวในร่างแถลงการที่เตรียมไว้เพื่อแถลงต่อคณะกรรมาธิการด้านการธนาคารแห่งวุฒิสภาสหรัฐในช่วงเช้าวันนี้นะคะตามเวลาสหรัฐกันด้วยเพราะมีการระบุด้วยนะคะว่าภาวะไร้สมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทานซึ่งมีสาเหตุมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นเป็นผลมาจากราคาที่พุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในบางรายการโดยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลปรับเพิ่มขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนตุลาคมเมื่อเทียบกับเมื่อเทียบเป็นรายปีค่ะปัจจัยต่างๆนะคะที่กำลังผลักดันเงินเฟ้อให้สูงขึ้นมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องจนถึงปีหน้า ท่ามกลางแรงสนับสนุนทั้งในตลาดแรงงานที่มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วและค่าแรงที่สูงขึ้นหนุนตัวเลขเงินเฟ้อให้สูงขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
ช่วงนี้ทิศทางอัตราเงินเฟ้อนั้นยังเป็นที่น่ากังวลใจนะคะอยู่ในอัตราที่ค่อนข้างสูงแต่ว่าพอเจอสายพันธุ์ใหม่เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดภาวะชะงักงานในห่วงโซ่อุปทานนะคะอาจจะเป็นตัวเร่งให้เงินเฟ้อนั้นพุ่งตัวสูงขึ้นอีกก็ได้วันนี้ฝรั่งเศสรายงานนะคะว่าอัตราเงินเฟ้อของเขาพุ่งแตะระดับสูงที่สุดในรอบ
ค่ะ
สิบสามปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวแหละค่ะทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะประเด็นที่ค่อนข้างวิตกกังวลก็คือว่ากลัวว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยจะกลับมาระบาดทั่วโลกและกลายเป็นสายพันธุ์หลักถ้ามีอาการรุนแรงอาจจะจัดการไม่ได้นะคะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดค่ะเราไปดูนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะหลายๆประเทศมีการเปิดเผยว่าตรวจพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนหรือว่าโอไมครอนเนี่ยนะคะในประเทศเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นสเปนนะคะญี่ปุ่นหรือว่าสิงคโปร์ค่ะโดยทางด้านของศูนย์บริการทางจุลชีววิทยาของโรงพยาบาลเกรกอริโอ มารานอน กรุงมาดริดของเมืองหลวงสเปนนะคะระบุบอกว่าตรวจพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนรายแรกของประเทศเป็นชายวัย ห้าสิบเอ็ด ปีที่เพิ่งกลับมาจากสเปนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะหลังจากเดินไปเดินทางไปแอฟริกาใต้นะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตรวจพบเชื้อสายพันธุ์ดังกล่าวเป็นครั้งแรกซึ่งปัจจุบันเขามีอาการป่วยเล็กน้อยนะคะส่วนทางด้านของสำนักข่าวเกียวโดเองก็มีการรายงานนะคะที่อ้างอิงถึงแหล่งข่าวของรัฐบาลว่าพบผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์นี้เป็นรายแรกในประเทศแล้วเช่นเดียวกันเป็นนักการทูตชาวนามิเบียวัยประมาณ สามสิบ ปีค่ะในขณะที่กระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์เองนะคะก็เปิดเผยว่าผู้ที่เดินทางจากกรุงโยฮันเนสเบิร์กของแอฟริกาใต้มีผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนเป็นบวกเมื่อเดินทางไปถึงซิดนีย์ของออสเตรเลียแต่ว่าเขาสองคนนั้นเนี่ยมีการเดินทางมาแวะเปลี่ยนเครื่องนะคะที่สนามบินชางงีซึ่งทั้งคู่นั้นณการเปลี่ยนเครื่องมีผลตรวจเป็นลบนะคะก่อนออกเดินทางจากสิงคโปร์ไปยังซิดนีย์ซึ่งก็ไปเป็นบวกอยู่ที่นั่นล่ะค่ะ
อ่าแน่นอนนะคะว่ายังคงเป็นประเด็นที่เฝ้าติดตามกันด้วยนะคะก่อนหน้านี้หลากหลายประเทศเลยเขาเตรียมที่จะเปิดประเทศกันแล้วในวันพรุ่งนี้หนึ่งธันวาคมแต่ว่าจำเป็นต้องมีการเลื่อนออกไปนะคะเพราะว่าการระบาดของไวรัสโควิด
อืม
สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะแน่นอนนะคะว่าทางด้านของออสเตรเลียถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นค่ะจากเดิมเขามีการที่จะเปิดประเทศเตรียมการกันไว้แล้วนะคะหนึ่งธันวาคมแต่ว่าตอนนี้ขอเลื่อนออกไปก่อนค่ะเป็นวันที่สิบห้าธันวาคมเพื่อติดตามสถานการณ์ในเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า กันอย่างใกล้ชิดกันด้วยค่ะโดยล่าสุดนะทางด้านของรัฐบาลออสเตรเลียมีการเปิดเผยค่ะจะเลื่อนกำหนดการเปิดพรมแดนระหว่างประเทศออกไปอีกสองสัปดาห์จนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมเพื่อประเมินความเสี่ยงของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนค่ะจากเดิมที่รัฐบาลวางแผนที่จะผ่อนคลายข้อจำกัดชายแดนในวันพุธที่หนึ่งธันวาคมเพื่ออนุญาตให้ผู้ที่ถือวีซ่าออสเตรเลียนะคะรวมถึงแรงงานที่มีทักษะและนักเรียนต่างชาติตลอดจนนักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้สามารถเดินทางเข้าประเทศได้หลังจากออสเตรเลียเป็นหนึ่งในหลายประเทศที่ยืนยันพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนนี้แหละค่ะ ขณะเดียวกันนะคะรัฐบาลฮ่องกงวันนี้มีการประกาศห้ามชาวต่างชาติจาก สี่ ประเทศในทวีปแอฟริกานะคะไม่ให้เดินทางเข้าสู่ฮ่องกงซึ่งได้แก่แองโกลาเอธิโอเปียไนจีเรียและแซมเบียค่ะจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าฮ่องกงตั้งแต่วันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายนซึ่งก็คือวันนี้นะคะเป็นต้นไปส่วนพลเมืองชาวฮ่องกงสามารถเดินทางกลับเข้าฮ่องกงได้หากได้รับการฉีดวัคซีนแล้วแต่ต้องกักตัวเป็นระยะเวลา เจ็ด วันในสถานที่ที่รัฐบาลกำหนดไว้ให้ค่ะและหลังจากนั้นต้องกักตัวอีกสองสัปดาห์ในโรงแรมซึ่งต้องออกค่าใช้จ่ายเองนอกจากนี้นะคะผู้ที่มีประวัติการเดินทางไปยังออสเตรเลียออสเตรียเบลเยียมแคนาดาสาธารณรัฐเช็กเดนมาร์กเยอรมนีอิสราเอลและอิตาลีในช่วง ยี่สิบเอ็ด วันที่ผ่านมาก็จะไม่ได้รับอนุญาตนะคะให้เดินทางเข้าฮ่องตกฮ่องกงตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะส่วนพลเมืองชาวฮ่องกงที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วจะเดินทางกลับจากประเทศเหล่านี้ต้องกักตัวในโรงแรมเป็นระยะเวลาถึง สาม สัปดาห์ด้วยกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่หลายประเทศค่อนข้างกังวลใจนะคะเพราะว่ายังไม่รู้ความชัดเจนหรือว่าความร้ายแรงของการแพร่ระบาดในรอบนี้นะคะว่าจะมีอาการรุนแรงจนส่งผลทำให้มีการเสียชีวิตหรือไม่และยารวมไปถึงวัคซีนที่มีอยู่ณปัจจุบันจะสามารถจัดการได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแน่นอนมีผลกระทบต่อเงินในกระเป๋าและการลงทุนของเรานะคะช่วงหน้าเรามาประเมินทั้งเฟดทั้งทิศทางของราคาทองคำรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยกันค่ะ
หรืออันนี้อ่ะดูยุ่งยากปะ
Gain First Simple ไหมล่ะ เริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์
ชัวร์หรอ
ชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละห้าร้อยบาท ทุกสองปีได้เงินคืนสองเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
ลองก็ได้
เดี๋ยวทำไมจีบเราอ่ะ
เพิ่งได้เงินคืนจากประกันอ่ะ
นี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกัน
เงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดีดี
ประกัน Gain First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์
สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขา
Money Expo หาดใหญ่ สองพันยี่สิบเอ็ด Future Wealth มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจร สินเชื่อบ้าน รีไฟแนนซ์บ้านกู้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อบุคคลดอกเบี้ยพิเศษในงาน ลงทุนหุ้นทองกองทุนทั้งในและต่างประเทศ สะสมความมั่งคั่ง วางแผนเกษียณด้วยเงินฝากดอกเบี้ยสูง ลงทุนประกันชีวิตประกันภัยประกันสุขภาพเพื่ออนาคตครบทุกความต้องการ และทำธุรกรรมออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปออนไลน์ ดอท คอม สามถึงห้า ธันวาคมนี้ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เอส ซี บี Business Anywhere บริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ตเพื่อธุรกิจที่ช่วยให้ธุรกิจคุณไม่สะดุดโอนจ่ายได้ทั่วโลก
Powering the future, empowering the people. Gulf.
ติดตามภาวะการลงทุนกันต่อเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของทองคำค่ะ ที่ยังมีปัจจัยนะค่ำคืนนี้คุณเจอโรมพาเวลจะมีการกล่าวถึงถ้อยแถลงกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ประเมินในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกันด้วยหลังจากสายพันธุ์ใหม่นะคะโอไมครอนของโควิด สิบเก้า ตอนนี้กลับมาระบาดกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ จะมีทิศทางต่อการลงทุนทองคำอย่างไรกันบ้างค่ะค่ำคืนนี้พูดคุยกันกับคุณวรุษรุ่งขำค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก วาย แอล จี Bullion and Future ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวรุษค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนสวัสดีครับคุณหญิงครับ
ค่ะในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราเห็นทิศทางของราคาทองคำเป็นไวกิ้งเหมือนกันนะหลังจากที่รู้ข่าวโอไมครอนนะคะในช่วงวันศุกร์ก็วิ่งพุ่งทะยานขึ้นไปนะคะทดสอบสักหนึ่งแปดหนึ่งหกแต่ปรากฏว่ามาวันนี้เนี่ยยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย อีกนะคะเราประเมินสถานการณ์ไวรัสสายพันธุ์ใหม่กับทิศทางของสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำยังไงบ้างคะ
ครับเนื่องจากนักลงทุนรอดูความชัดเจนนะครับว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยจะ มีปฏิกิริยาต่อร่างกายของมนุษย์อย่างไรนะครับณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของทางด้านวัคซีนของโมเดอร์นาก็มีการออกมายืนยันแล้วนะครับว่าวัคซีนของเขาเองเนี่ยมีประสิทธิภาพลดลงในการป้องกันอาการเจ็บป่วยรุนแรงของตัวไวรัสสายพันธุ์ใหม่ดังนั้นเนี่ยทำให้ความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนกลับมามีความผันผวนอีกครั้งหนึ่งการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงเริ่มปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงนะครับเราจะเห็นว่าตลาดหุ้นเอเชียตลาดหุ้นสหรัฐก็มีสัญญาณแล้วก็มีทิศทางปรับฐานลงจากความวิตกกังวลดังกล่าวแต่ทองคำก็ยังขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลครับเพราะว่าแม้ว่าวัคซีนที่มีการผลิตแบบดั้งเดิมนะครับจะไม่ได้มีประสิทธิภาพหรือมีประสิทธิภาพลดลงก็ตามแต่สิ่งที่นักลงทุนโฟกัสก็คือหากติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนจะมีอาการเจ็บป่วยมากน้อยแค่ไหนซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้มีหน่วยงานทางด้านการแพทย์ออกมารับรองหรือออกมายืนยันว่าอาการเจ็บป่วยที่มีการกล่าวอ้างนะครับว่าเจ็บป่วยเพียงแค่เหมือนมีลักษณะของการเป็นไข้หวัดใหญ่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเท่านั้น จะมีอาการเจ็บป่วยเพียงแค่ลักษณะดังกล่าวจริงเพราะว่าหลายคนยังกังวลนะครับว่าหากติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนเข้าไปเนี่ยอาจจะมีการเจ็บป่วยหรือเกิดลักษณะของการปอดอักเสบคล้ายๆกับสายพันธุ์ดั้งเดิมหรือสายพันธุ์อื่นๆได้เหมือนกันนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนในตลาดทองคำก็กากากลัวที่จะได้ซื้อหรือสะสมทองคำเพิ่มนะครับเพราะว่าหากมีการยืนยันออกมาจากองค์การอนามัยโลกจริงๆว่าสายพันธุ์โอไมครอนแม้ว่าจะติดง่ายแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพหรือว่าทำให้มีอาการเจ็บป่วยรุนแรงความวิตกกังวลต่อสายพันธุ์ดังกล่าวก็จะบรรเทาเบาบางลงเศรษฐกิจที่มีลักษณะของการถูกปิดหรือถูกเฝ้าระวังอยู่ก็จะกลับมาถูกเปิดเช่นเดิมนะครับ นอกจากนี้นักลงทุนยังจับตานะครับท่าทีของคุณเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐซึ่งเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานเฟดในสมัยที่สอง ในระยะสั้นเรายังคาดการณ์ครับว่าคุณเจอโรม พาวเวลเองก็น่าจะมีท่าทีในลักษณะของการผ่อนคลายนโยบายการเงินในรูปแบบของการยืนยันว่าเฟดอาจจะใช้ความอดทนในการชะลอในส่วนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าคุณเจอโรม พาวเวลออกมาพูดในลักษณะดังกล่าวจริงเราคิดว่าอาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์หรือส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำมากนักเพราะว่าสิ่งที่นักลงทุนต้องการจริงๆก็คือคุณเจอโรม พาวเวลอาจจะต้องมายืนยันว่าเฟดเองเนี่ยอาจจะมีการทำ คิว อี tapering หรือการปรับลดวงเงิน คิว อี ที่ระดับ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐตามเดิมนะครับเพราะว่านักลงทุนกังวลว่าเงินเฟ้อที่มีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นอาจจะทำให้เฟดจำเป็นที่จะต้องมีการเร่งในส่วนของการถอนวงเงิน คิว อี มากยิ่งขึ้นเพิ่มเป็นเท่าตัวในเดือนมกราคมนะครับซึ่งความวิตกกังวลในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็เลยยังคงทำให้นักลงทุนจับตาการแถลงการนโยบายการเงินจากทางคุณโจโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐในค่ำคืนนี้อยู่ครับ
ค่ะ จากประเด็นที่เรายังคงต้องติดตามกันนะคะเรามองกรอบราคาทองคำกันไว้ยังไงกันบ้าง แล้วกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนในช่วงนี้ล่ะคะท่ามกลางปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้น แนะนำยังไงกันดีคะ
ครับเเรายังมองนะครับว่าทองคำยังมีปัจจัยบวกที่จะกลับเข้ามาสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า หรือท่าทีของคุณโจโรม พาวเวลที่น่าจะมีโอกาสผ่อนคลายนโยบายการเงินมากกว่าจะคุมเข้มในส่วนของนโยบายการเงินนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่น่าจะเป็นปัจจัยที่หนุนให้ราคาทองคำค่อยๆปรับตัวหรือขยับขึ้นได้นะครับทางนี้ยังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเมื่อราคาทองคำสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือโซนแนวรับได้นะครับให้แนวรับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า ครับเป็นโลของสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็รับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ให้เข้าซื้อที่แนวรับแรก stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดหกหก นะครับแต่เมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นอาจจะจับตาดูว่ามีปัจจัยบวกกลับเข้ามาสนับสนุนมากพอไหมหรือว่าแรงซื้อจะผ่านแนวต้านในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้หรือเปล่านะครับถ้าแรงซื้อไม่มากหรือราคายังไม่ผ่านเนื่องจากนักลงทุนยังรอดู ความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเงินของเฟดหรือ ผลกระทบของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนนะครับก็ให้ขายออกมาก่อนที่แนวต้านระดับ หนึ่งแปดสองหนึ่ง ถ้าไม่ผ่านแต่ว่าถ้าผ่านได้เนี่ยเรามองว่าทองคำน่าจะขยับขึ้นไปชนต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ ขอสั้นๆนะคะสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ราคาร่วงลงมาค่อนข้างจะแรงเราประเมินยังไงบ้างคะ
ครับแนวโน้มและโมเมนตัมของตัว เซ็ต ห้าสิบ ยังมีโอกาสอ่อนตัวและปรับฐานลงต่อครับเรายังเห็นในลักษณะของการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่อย่างต่อเนื่องขณะที่ดัชนี rebound และฟื้นตัวขึ้นนะครับก็ยังมีในส่วนของแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมากดดันในส่วนของดัชนีในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับทั้งนี้เนี่ยหากดัชนี rebound และฟื้นตัวขึ้นให้ดูว่ามีแรงซื้อในส่วนของตัวดัชนีเนี่ยให้ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าการปรับตัวหรือการดีดตัวขึ้นของตัว เอส ห้าสิบ แซด สองหนึ่ง ยังคงเป็นไปอย่างจำกัดนะครับเรายังแนะนำว่าแนวโน้มและโมเมนตัมของดัชนีเนี่ยยังมีโอกาสอ่อนตัวหรือมีโอกาสปรับฐานลงต่อได้ทั้งนี้การลงทุนในตัวซีรีส์ แซด สองหนึ่ง ยังแนะนำเป็นลักษณะของการเปิดสถานะขายนะครับให้แนวต้านนะครับไว้บริเวณหนึ่ง เอ่อบริเวณ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง เก้าร้อยสี่สิบห้า จุดนะครับถ้าไม่ผ่านเนี่ยการถือสถานะขายยังสามารถทำได้เมื่อดัชนีปรับฐานและอ่อนตัวลงให้ดูแนวรับในโซนระดับ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด จุดว่าดัชนีจะสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ในระดับดังกล่าวได้ไหมแต่ถ้ายืนอยู่ไม่ได้จริงๆเนี่ยเรามองว่าดัชนีอาจจะอ่อนตัวและย่อตัวลงมาต่อก็ให้แนวรับถัดไปใกล้ๆกับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด จุดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดัชนีปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากเราจะเห็นว่าจังหวะที่ดัชนี rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นก็ดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันดังนั้นในในส่วนของการลงทุนในรอบนี้นะครับถ้าใครที่เปิดสถานะขายหรือสถานะ short เอาไว้เราให้ stop loss หรือตัดขาดทุนที่แนวต้านระดับ เก้าร้อยห้าสิบสอง ถ้ายังไม่ผ่านหรือการดีดตัวขึ้นในระดับจำกัดก็มองว่าการเด้งขึ้นเนี่ยเป็นแค่ technical rebound ก็มีโอกาสที่ดัชนีจะอ่อนตัวและย่อตัวลงมาย่ำฐานหรือสะสมกำลังที่กรอบแนวรับด้านล่างครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ในความเสี่ยงทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นยังมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนด้วย เพียงแค่ต้องจับจังหวะจับเวลาให้ถูกต้องกันเองเท่านั้นค่ะ
ค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะสำหรับใครนะคะที่มองโอกาสค่ะในเรื่องของกำลังสนับสนุนมองทิศทางเศรษฐกิจรวมไปถึงโอกาสในการหางานทำนะคะห้ามพลาดค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน money and banking dot co dot th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
Money Expo หาดใหญ่ สองพันยี่สิบเอ็ด Future Wealth มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจร สินเชื่อบ้าน รีไฟแนนซ์บ้านกู้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อบุคคลดอกเบี้ยพิเศษในงาน ลงทุนหุ้นทองกองทุนทั้งในและต่างประเทศ สะสมความมั่งคั่ง วางแผนเกษียณด้วยเงินฝากดอกเบี้ยสูง ลงทุนประกันชีวิตประกันภัยประกันสุขภาพเพื่ออนาคตครบทุกความต้องการ และทำธุรกรรมออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปออนไลน์ ดอท คอม สามถึงห้า ธันวาคมนี้ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่
ศุกร์นี้
Things are gonna shake up around here.
All right, today we're gonna divide you.
Oh gosh.
Two groups, two winners, two people going home.
This is very risky. I just get the hibbity-jibbities.
Survivor ซีซั่นสี่สิบเอ็ด สามธันวาคม สี่ทุ่ม ทาง True Excite เอช ดี
เริ่มวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต มหกรรมการเงิน Money Expo หาดใหญ่ครั้งที่ สิบเอ็ด สามถึงห้า ธันวาคมนี้ หาดใหญ่ฮอลล์เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่
ในช่วงที่ผ่านมาค่ะต้องบอกว่าหนึ่งในปัญหาที่เราจับตากันเลยก็คือในเรื่องของการว่างงานหรือว่าแม้แต่นักศึกษาจบใหม่นะคะที่อาจจะไม่มีงานทำในช่วงนี้ค่ะเพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะเล็งเห็นถึงความสำคัญนี้มีการจัดตั้งโครงการ Restart Thailand ค่ะเพื่อเป็นการจ้างงานกันด้วยนะคะต่อเนื่องกันเป็นปีที่สองแล้ววันนี้เก็บรายละเอียดมาฝากกันค่ะ
เชิญค่ะ
จากตัวเลขของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์พบว่าการว่างงานยังอยู่ในระดับสูงจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า โดยอัตราการว่างงานไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลาดแรงงานได้รับผลกระทบรุนแรง มีผู้ว่างงานและอัตราการว่างงานสูงที่สุดตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งมีผู้ว่างงานคิดเป็น สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดแสนเจ็ดหมื่น คน เพิ่มขึ้นสูงที่สุดตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ปตท.เล็งเห็นถึงความสำคัญในการสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับคนรุ่นใหม่ จึงได้จัดทำโครงการ Restart Thailand ซึ่งเป็นส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดียิ่งขึ้น นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนกล่าวว่า กลุ่มปตท.ได้สานต่อโครงการ Restart Thailand ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง เตรียมเปิดรับสมัครแรงงาน นักศึกษาจบใหม่ และผู้ว่างงานรวมกว่า สองหมื่นสามพัน อัตรา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริงในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยกลุ่มแรงงานเพื่อสนับสนุนแผนการลงทุน การขยายธุรกิจและโครงการก่อสร้างต่างๆ จำนวน สองหมื่นเจ็ดร้อย อัตรา กลุ่มนักศึกษาจบใหม่ระดับ ปวส ถึงปริญญาตรี หรือ First Jobber ภายใต้สัญญาระยะเวลา สิบสอง เดือน ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อัตรา การเปิดรับสมัครพนักงานเพิ่มเติมในอัตราที่ว่าง จำนวน สี่ร้อยแปดสิบ อัตรา เพื่อขับเคลื่อนแผนการดำเนินงานขององค์กรให้เป็นไปตามเป้าหมายสำหรับตำแหน่งงานที่กลุ่มปตท.เปิดรับสมัคร ประกอบด้วย งานพัฒนาการศึกษา นักพัฒนาชุมชน งานจัดการข้อมูล งานเพิ่มพื้นที่สีเขียว งานบัญชีและการเงิน งานสนับสนุนการพัฒนาธุรกิจ และพนักงานสถานีบริการ เอ็น จี วี สำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับการอบรมเพื่อเสริมทักษะความรู้ก่อนลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริง โดยผู้สนใจสามารถศึกษาข้อมูล หลักเกณฑ์การรับสมัคร และสมัครผ่านระบบออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที บี เอส เอ ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับโครงการ Restart Thailand ของกลุ่มปตท.ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้รับนักศึกษาจบใหม่ กลุ่มแรงงาน และพนักงานประจำในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ร่วมปฏิบัติงานเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจ และดำเนินโครงการพัฒนาสังคมในด้านต่างๆ ซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมา ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับประสบการณ์ ทักษะความรู้สำคัญในสาขาอาชีพที่เข้ามาร่วมปฏิบัติงาน ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ และต่อยอดในการประกอบอาชีพจริงของตนเองได้ในอนาคต นอกจากนี้ ปตท.เตรียมแผนกระตุ้นการท่องเที่ยว เพื่อช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ ผ่านโครงการ Refresh and Energize for the New Normal ด้วยการเชิญชวนพนักงานปตท.ใช้วันลาหยุดพักร้อนประจำปีออกไปท่องเที่ยวในประเทศ โดยต้องมีการพักค้างคืนตามเงื่อนไข หากเดินทางในวันธรรมดาสามารถท่องเที่ยวได้ทุกแห่ง แต่หากเป็นวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ต้องท่องเที่ยวห่างจากพื้นที่ปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า สามร้อย กิโลเมตร โดยปตท.จะช่วยออกค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าที่พัก ค่าอาหาร และค่าเดินทางตามใบเสร็จที่เกิดขึ้นจริง ภายในวงเงินไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคน ซึ่งได้เริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยปตท.คาดหวังว่าโครงการดังกล่าวจะช่วยเสริมสภาพคล่อง และกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้อีกทางหนึ่งกลุ่มปตท.ยังคงเดินหน้าและขอเคียงข้างคนไทย พร้อมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและสังคม ผ่านการจ้างงาน เพื่อสร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ต่อลมหายใจ พร้อมสนับสนุนฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ ให้เราทุกคนสามารถข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน
ถือเป็นหนึ่งโครงการนะคะที่ทำมาอย่างต่อเนื่องละค่ะเพื่อที่จะช่วยให้ผู้ที่จบใหม่นะคะมีโอกาสในการสร้างงานสร้างอาชีพและก็สร้างรายได้เพิ่มเติมในอนาคตค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะในค่ำคืนวันนี้นะคะวันพรุ่งนี้สี่ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ